See you on January 1st ถูกต้องครับ วันและวันที่เราต้องใช้ preposition on นำหน้าเท่านั้นนะครับ We are at home celebrating New Year's ถูกต้องครับ home กำหนดไว้ว่าเราต้องใช้ preposition at นำหน้าเสมอนะครับ We are holding a party in our living room. Room เป็นคำที่ต้องใช้ preposition in นำหน้า แล้วจะฟังดูเป็นธรรมชาติและเหมาะสมที่สุดครับ ขอจบควิสวันนี้ด้วยประโยคนี้ครับ I wish you a joyful holiday season. Holiday season เป็นคำนาม เราต้องใช้ adjective นำหน้าเพื่อมาขยายนะครับ และที่สำคัญเลยคือ full เป็น suffix คำลงท้ายคำที่เติมท้ายแล้วจะกลายเป็น adjective 100%ครับ And I hope this coming year is filled with success. ถูกต้องครับ เราต้องใช้ filled เพราะเป็น verb ที่วางไว้ข้างหลัง verb to be ซึ่ง verb to be นั้นปกติแล้วจะมี verb หลักๆ ตามหลังได้ 2 แบบก็คือ gerund และ participle เมื่อใช้ participle วางหลังนี่คือรูปแบบของ passive voice นั่นเองครับผม ฉะนั้นแล้วประโยคนี้อ่านซ้ำอีกรอบหนึ่งได้ว่า I wish you a joyful holiday season and I hope this coming year is filled with success. ขอบคุณทุกคนมากเลยครับสำหรับความไว้วางใจและ support ที่ให้กันมาตลอดทั้งปี 2024 สวัสดีปีใหม่ครับ แล้วพบกันในปี 2025